กลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันเลิกตัดความชอบออกให้ได้ ถ้าตัดความชอบออกไม่ได้เนี่ยมันจะกลายไปทำผิดทางกายด้วย อ่ะต่อไป คนไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ เอาทางนี้ก่อนก็ได้ รับมือยังไงเหรอก็ไม่ต้องไปสนใจมันสิ คำถามคือเราจะไปสนใจมันทำไมเวลามีคนอิกนอใส่เราอะเวลามีคนโกรธคนเกลียดคนประสาทแตกใส่เราอย่างเงี้ยวิธีการคืออยู่เฉยๆถ้าเราไปประสาทแตกตามมันมันก็จะประสาทแตกแบบนี้เรื่อยๆสุดท้ายแล้วเรารับมือกันไม่ได้หรอกวิธีการรับมือกับคนประเภทนี้ดีที่สุดคืออยู่เฉยๆไม่ต้องโต้ตอบไม่ต้องตอบโต้ไม่ต้องเถียงอยู่ของเราตามปกติแล้วเดี๋ยวมันจะสงบไปเอง คนเราเนี่ยมันชอบโยนแง่ลบใส่คนอื่นโยนความคิดลบๆใส่คนอื่นเราอย่าโยนความคิดลบใส่คนอื่นกลับไป พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลามีคนใส่ร้ายป้ายสีเรา เราใส่ร้ายป้ายสีกลับ เวลามีคนด่าเราเราด่ากลับเราเลวกว่าเขา เพราะฉะนั้นวิธีการคืออะไรมีสติแก้ไขที่ตัวเองไม่ต้องไปสนใจมันไม่ใส่เราปล่อยให้เขาสีไปหน้าที่เราคือแก้ไขไปด้วยการอยู่ ไม่ต้องไปแก้เผ็ดอะไรอยู่เฉยๆ อ่ะ คนไหนเนาะ อ่ะถามเลย
ค่ะอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการทำแท้งค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าการทำแท้งเป็นบาปที่จะติดตัวผู้เป็นแม่ไปตลอดชีวิต
อือฮึ
แต่บางคนเขาก็บอกว่าการที่เราผิดพลาดอะค่ะแล้วปล่อยให้เด็กเกิดมามีสภาพชีวิตที่ไม่ดีหรือว่าลำบากเป็นบาปมากกว่าการทำแท้งอีกค่ะ อยากจะสอบถามว่าอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
เดี๋ยวนะแสดงว่าเรามีสองคำถามเหรอคำถามหนึ่งคือเรื่องทำแท้งถูกไหม และคำถามที่สองคืออะไรนะไม่ดูแลปล่อยให้เกิดมาแล้วไม่ดูแลบาปกว่าทำแท้งอย่างนี้เหรอ
ค่ะแต่ว่าเขามีสภาพชีวิตที่ไม่ดีค่ะ
แสดงว่ามีสองคำถามคำถามแรกคือการทำแท้งเนี่ยจะเป็นบาปติดตัวไปตลอดจริงไหมก็ต้องตอบว่า มันจริงครึ่งหนึ่งไม่จริงครึ่งหนึ่งคำว่าจริงคือเมื่อเราลงมือกระทำสิ่งใดไว้เราย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น ถ้าเราทำแท้ง เราทำอะไรฆ่าชีวิตถูกไหมการฆ่าชีวิตให้ตกล่วงเรียกว่าปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ ฉะนั้นในการปาณาติบาตของเราหรือการฆ่าสัตว์ของเราเนี่ยอันนี้มันผิดแน่นอนก็ต้องรับผลของการกระทำ แต่การทำแท้งทำให้มีเจ้ากรรมนายเวรมาขี่คอ เด็กตามมาส่งผล ชีวิตไม่เจริญรุ่งเรืองชีวิตล่มจมอันนี้ไม่มีเราล่มจมเพราะการกระทำของตัวเราเองไม่ใช่เพราะการทำแท้งเพราะนั้นการทำแท้งเมื่อทำจบไปแล้วก็จบไปไม่เกี่ยวข้องกับปัจจุบันวันหนึ่งผลของการกระทำกลับมาส่งผลก็รับผลไปแต่ไม่มีผลต่อความเจริญของการใช้ชีวิตไม่เกี่ยวข้องคนละเรื่องแยกออกจากกัน ส่วนตัวที่สองที่เราบอกว่า เวลาทำแท้งเนี่ย ถ้าเราไม่มีปัญญาในการเลี้ยงดูลูกแล้วปล่อยเขาเกิดมาแล้วเลี้ยงเขาด้วยความลำบาก เราบอกว่าน่าจะบาปกว่าการที่เราทำแท้งความเป็นจริงคือการเข้าใจผิด การทำลายชีวิตบาปกว่า อย่างน้อยเราไม่ได้ทำลายชีวิตเขาแม้จะเลี้ยงได้ไม่ดีแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนตัวเองแม้เราจะเลี้ยงได้ไม่ดีดีของเราคือดีแบบไหนอะ อย่างพวกเราเป็นลูกเนี่ยเป็นลูกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เราเนี่ยต้องการให้พ่อแม่ ให้เงินเราทุกบาททุกสตางค์ตามเราพอใจ พ่อแม่อยากได้สิ่งนี้เราก็จะเอาให้ได้ พ่อแม่ไม่มีให้เราก็เลยบอกว่าพ่อแม่เลี้ยงดูเราไม่ดี เพราะเราอะไรเราไม่พอใจที่เขาเลี้ยงดูเราไม่ได้ เราได้เงินมาโรงเรียนวันละ100 บาทเพื่อนได้วันละ200 บาทเราก็บอกไปขอพ่อบอกว่าอยากได้วันละ200แบบเพื่อนแต่พ่อแม่ไม่มีเงินให้เราก็โกรธพ่อแม่ ว่าทำไมถึงไม่มีเงินให้เราแล้วเราก็บอกว่าพ่อแม่เลี้ยงดูเราไม่ดีไม่ดีเหมือนกับที่เพื่อนเนี่ยได้เงินมากกว่าเรา สุดท้ายแล้วพ่อแม่เลี้ยงเราดีไหม บางทีพ่อแม่เลี้ยงเราดีแล้วแต่ดีได้เท่ากำลังความสามารถที่เขาจะเลี้ยงดูได้แต่แค่อะไรเราไม่พอใจของตัวเราเองอันนี้ใครเป็นคนรับผลน่ะก็ต้องเราเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้น ดังนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวถ้าเราจะทำแท้งเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองใหม่ว่าวันหนึ่งเราตัดสินใจจะรักษาลูกไว้แม้วันหนึ่งข้างหน้าจะเลี้ยงเขาไม่ดีแต่เราเลี้ยงดีที่สุดตามกำลังความสามารถของเรานั่นก็ขึ้นชื่อว่าการทำหน้าที่ของความเป็นแม่พ่อแล้ว ไม่ว่าใครจะมองว่าเขาทำไม่เห็นดีเลยเลี้ยงดูลูกไม่ดีเลยแม้แต่ตัวลูกเขาเองก็ตามจะพูดว่าไม่น่าให้เขาเกิดมาเลยเกิดมาแล้วเลี้ยงดูดีไม่ได้ เขาจะบ่นอะไรที่เป็นลูกนะลูกจะพูดอะไรปล่อยให้ลูกมันพูดไปแต่คนในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่หน้าที่พวกเราในความเป็นลูกก็ต้องเข้าใจในบริบทของความเป็นแม่พ่อว่าแม่พ่อเรามีเงินแค่นี้เขาดูแลเราไม่ใช่ไม่เต็มที่เขาดูแลเต็มที่แล้วแต่เต็มที่ภายใต้ข้อจำกัดว่าเขามีเงินเดือนแค่นี้ไม่สามารถมีเงินเดือนไปได้มากกว่านี้แต่เขาก็เต็มที่ในความสามารถที่เขาหาเลี้ยงได้ เราจะเอาแต่ความพอใจของตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ได้ เราก็เต็มที่แล้วเหมือนกันในการที่จะเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ต้องการให้ครอบครัวนั้นดีที่สุดแต่มันก็ได้แค่ครอบครัวแค่นี้นั่นเรียกว่าวิบากของกรรมเราเหมือนกันเพราะนั้นต่างคนต่างต้องยอมรับการเขาเรียกการกระทำของกันและกันและยอมรับความจริงให้ได้ แค่นั้นเลย เป็นบาปไหมเป็นบาปนะยังไงก็เป็นบาปอยู่ดีการฆ่า อันนี้มันยกมือหลายทีแล้ว เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอนุก่อน
ขโมยเงินพ่อแม่มาเติมเกมผิดไหมครับ
เนี่ยเวลาถามให้มันเสียงดังฟังชัดแบบเนี้ย ขโมยเงินเกมพ่อแม่มาเติมขโมยเงินพ่อแม่มาเติมเกมบาปไหมใช่ป่ะ ใช่ป่ะคำถามนี้ป่ะ ใช่ใช่ไหม ขึ้นชื่อว่าขโมยมึงว่าบาปไหมล่ะ บาปไหม
บาปครับ
ก็คำตอบคือ บาปหรือไม่บาป บาปใช่ไหม การที่เราเอาเงินพ่อแม่เราอย่าไปถือวิสาสะว่านั่นคือเงินเราไม่ได้นะเงินพ่อแม่คือเงินพ่อแม่เงินเราคือเงินเรา การเอาเงินเขามาเป็นของเราด้วยอาการแห่งขโมย อาการแห่งขโมยเรียกว่าบาป ผิดศีลห้าไงฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ข้อที่สองเราลักทรัพย์เขามาเติมเกม เพราะนั้นถ้าอยากเล่นเกมหาเงินด้วยตัวเองหรือบอกขอเขาดีๆถ้าเขาไม่ให้ก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่ให้ เราเลือกที่จะไม่เล่นเกมก็ได้ไงหรือเลือกที่จะเล่นเกมแบบไม่เติมเงินก็ได้ไงแต่เราเลือกที่จะขโมยเงินเขา อันนี้ไม่ถูกต้องนะอย่าไปทำหลีกเลี่ยงการทำนี้เสีย อ่ะต่อไปอันนี้ก่อนก็ได้ เสียงดังๆ
คนเก่าได้ค่ะพยายามลืมแล้วแต่ก็มาเจอเขาที่ทุกวันเลยจะให้ยังไงก็ไม่ได้
ทำยังไงถึงจะลืมคนเก่า เพราะว่ายังต้องเจอกันอยู่เป็นประจำทุกวัน ลาออกไหมล่ะ ไม่ได้ถูกต้องมาก หน้าที่เราคืออะไร หน้าที่เราคือ เราไม่ต้องไปสนใจรับรู้ไว้ในปัจจุบันว่าเขาไม่เอาเราแล้ว คิดแค่นี้เลยเขาไม่เอาเราแล้วเราต้องมองเห็นโทษ วิธีการสอนเนี่ยการสอนง่ายที่สุดและทำให้เราลืมเร็วที่สุดคือคิดอยู่เสมอว่าเขาไม่ต้องการเราแล้วเขาไม่เอาเราแล้วเขามีคนอื่นแล้วคิดอย่างนี้ตลอดเวลาเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองลืมเขาให้ได้ ถ้าเรามัวแต่คิดว่าเฮ้ยเขายังมองเราอยู่เนาะแสดงว่าเรายังมีความหวังเฮ้ยเขายังแอบส่งสายตาให้เราเนาะแสดงว่าเรายังมีโอกาสถ้าเราคิดอย่างเงี้ยเราจะรอคอยสุดท้ายเราจะเลิกชอบเขาไม่ได้ ดังนั้นเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงแล้วคิดอยู่ในใจว่าเขาไม่เอาเราแล้วอย่าไปสนใจรอคอยเขาอีกต่อไปเลยแล้วเราจะลืมเขาได้ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ มีทางนี้ด้วยนะ อ่ะถามเลย
ถ้าทักหาสาวแล้วผัวเก่าเขาทักหาต้องทำยังไงครับ
ขออีกทีหนึ่งฟังไม่รู้เรื่อง
ทักหาสาวแล้วผัวเขาทักหาผมต้องทำยังไงครับ
อ๋อทักหาสาวแล้วผัวเขาอาฆาตใช่ป่ะ
เขาตามฆ่าผมครับ
ตามฆ่าเรา จะทำยังไงดีเหรอ
ครับ
แล้วเราทำจริงไหมอ่ะ
อ๋อตอนนี้ผมยังไม่ตายครับแต่ก็ยัง
ไม่ใช่หมายความว่าเราไปทำแบบนั้นจริงไหม
จริงครับจริงครับ
ก็สมน้ำหน้ามึงอะนะ คือสุดท้ายแล้วอะเราต้องยุติการกระทำนั้นไงคำถามคือยุติการกระทำหรือยัง
หยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ
ถ้าหยุดแล้วก็จบไปดังนั้นถ้าเขายังทำอยู่อันนี้ก็ต้องแจ้งความ บอกผู้ใหญ่บอกผู้ปกครองให้เขาช่วยเหลือเราแล้วเราเป็นเด็กมันอาจจะเกินความสามารถเราแล้วก็ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่แต่ให้มองไว้ว่าเนี่ยมันเป็นโทษนะเขาจะตามฆ่าเราเนี่ย มันอาจจะตายจริงในวันหนึ่งข้างหน้าก็ได้วันนี้มึงไม่ตายมันไม่ได้แบบว่าพรุ่งนี้จะไม่ตายนะใช่หรือเปล่าดังนั้นวิธีการคืออะไรเราอย่าไปทำเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วจำไว้ว่าการที่เราไปยุ่งกับของคนที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ยมันเป็นโทษเป็นภัยเป็นอันตรายต่อตัวเรายังไงอย่ามองว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องสะใจ อย่ามองแบบนี้ว่าเป็นเรื่องที่มันน่ายกย่องสรรเสริญมันเป็นเรื่องเลวทรามต่ำช้าแล้วเป็นเรื่องของการที่จะนำซึ่งโทษภัยและภัยพิบัติเนี่ยมาสู่ชีวิตเราได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันมีอันตรายอย่างยิ่งคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ด้วยว่าถ้าเราเป็นอะไรไปเขาจะรู้สึกยังไงก่อนจะตัดสินใจทำอะไรมองเห็นโทษภัยให้เกิดขึ้นเนี่ยว่าอะไรบ้างจะเป็นโทษเป็นภัยที่ทำให้เกิดความอันตรายแก่ตัวเราได้บ้างมองเห็นโทษเยอะๆอย่าเอาแต่ความสนุกเอามันตรงหน้าจนนำมาซึ่งความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นเพราะนั้นก็ให้ยุติบทบาทถ้าเกินกว่าความสามารถบอกพ่อบอกแม่เราให้เขาช่วยเหลือ เขาจะได้หาหนทางบอกครูอาจารย์ก็ได้เขาจะได้ช่วยหาหนทางในการช่วยเหลือบางทีเด็กเนี่ยเราเป็นเด็กวุฒิภาวะเราความคิดเราอาจจะยังไม่มากพอ ก็ต้องอาศัยกำลังของผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มาก่อนเนี่ยในการ ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเราได้ ประมาณนี้เนาะ ตรง นี้ด้วยนะ
ถ้าสมมุติว่าเราอยากกินผลไม้แล้วผลไม้เนี่ยเป็นชื่อแม่เพื่อนเราเราพูดชื่อผลไม้ต่อหน้าแม่ต่อหน้าเพื่อน ถือว่าเป็นด่าชื่อพ่อแม่เพื่อนทางอ้อมไหมคะอย่างเช่นไทย ค่ะ
มันต้องดูว่าเรามีเจตนาไหม คือถ้าเรามีเจตนาเนี่ยอันนี้ มันบาปมันผิดแน่นอนถ้ามีเจตนา แต่ถ้าไม่ได้มีเจตนาแค่เราจะซื้อของกินเฉยๆก็ไม่ได้ ผิดอะไรอันนี้ไม่บาปไม่เป็นไร แต่ถ้ามีเจตนาบาปนะ
อาจารย์คิดยังไงกับเพื่อนที่จะทำตัวเป็นศัตรูกับเราทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรเขาคะ
คิดยังไงกับคนที่เป็นศัตรู คิดจะเป็นศัตรูกับเราตลอดเวลาแต่เราไม่เคยคิดจะเป็นศัตรูกับเขาเลย ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรปล่อย ไปใครอยากจะเป็นศัตรูกับเราปล่อยเขาเป็นศัตรูไปแต่เราไม่เป็นศัตรูกับเขา คือ ถ้ามีคนคิดจะทำอะไรกับเราแต่เราไม่คิดจะทำอะไรกับเรื่องมันจะจบไงประเด็นแต่ถ้าเขาทำมา เขาเป็นศัตรูกับเราเราเป็นศัตรูได้เดี๋ยวกูจัดให้มันก็จะทะเลาะกันไม่เลิกไงนึกออกไหมสุดท้ายแล้วมันจะนำมาซึ่งการเบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกัน จนนำมาสู่การทะเลาะเบาะแว้งเกิดการทำร้ายกันสุดท้ายมันก็จะเดินหนีไอ้เหตุปัจจัยเหล่านี้ไม่ได้สุดท้ายก็จะเกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนกันอยู่ดีวิธีการคือเขาจะโกรธเราจะเกลียดเราปล่อยเขาโกรธเขาเกลียดไปเราไม่ต้องไปสนใจในบริบทนั้น ตรงนู้น
อาจารย์ชื่อเบียร์ผิดศีลข้อ5ไหมครับ
อะไรนะ
อาจารย์ชื่อเบียร์ผิดศีลข้อ5ไหมครับ
อาจารย์ชื่อเบียร์ผิดศีลข้อ5ไหม มันเป็นแค่ชื่อกูไม่ได้แดกตัวเองนี่ ถ้ากูแดกตัวเองน่ะผิดแน่ อ่ะ หมดแล้วไหม น่าจะหมดแล้วอ่ะเหลือคนนี้อ่ะ
อาจารย์คิดยังไงกับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว แต่ยังไปแอบคุยกับคนอื่นอยู่คะ
อะไรนะ
อาจารย์คิดยังไงกับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว แต่ยังไปแอบคุยกับคนอื่นคะ
มีแฟนแล้วไปแอบคุยกับคนอื่น อันนี้หมายถึงตัวเองเหรอหรือยังไง ใช่ตัวเองไหม คือมันผิดศีลไงมีแฟนแล้วอย่าไปแอบคุยกับคนอื่นเราก็ต้องพอใจในแฟนของตนเองเราต้องทำหน้าที่ถ้าเราไปพอใจในคนอื่นนี่เรียกว่าคันเกินเหตุแล้วอันนี้ใช้ไม่ได้วิธีการคือเราต้องพอใจเฉพาะในคนที่เราคุยอยู่แล้วอย่าไปพอใจในการที่จะเลือกคุยกับคนหลายคนอันนี้เรียกว่าสันดานมากมาก มากๆไม่ควรทำถ้าทำอยู่เลิกทำซะถ้าไม่เลิกทำวันหนึ่งโดนจับได้เราจะต้องเจอความทุกข์อย่างแสนสาหัส คนสุดท้ายแล้วกันคนสุดท้าย
ถ้ามีความรักในวัยเรียนควรปฏิบัติตัวอย่างไรคะ แล้วผิดไหมคะที่มีความรักในวัยเรียน
ไม่รู้เรื่องเลย
ถ้ามีความรักในวัยเรียนควรปฏิบัติตัวอย่างไรคะ แล้วผิดไหมคะที่มีความรักในวัยเรียน
ผิดไหมเหรอการมีความรักในวัยเรียนจริงๆไม่ได้ผิดหรอกแต่มันยังไม่ใช่เวลาของการมีอ่ะ แต่ถามว่าถ้าจะต้องมีทำยังไง ก็ให้อยู่ในบริบทสายตาของผู้ปกครอง คือเวลาจะมีว่าเราคุยกันคบกันเราจะช่วยขวนขวายในการศึกษาเล่าเรียนตั้งใจในการเรียนหนังสือไม่พากันไปในทางที่ไม่ดี คอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนดูแลซึ่งกันและกันมันก็ทำได้แต่อย่าเกินเลยกว่านี้ เวลาจะคุยกันจะคบกันให้อยู่ภายใต้สายตาของคนเป็นพ่อเป็นแม่และอยู่ภายใต้ของสายตาของคนเป็นครูบาอาจารย์ด้วยมันต้องอยู่ภายใต้บริบทของสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่อยู่ในบริบทนี้เนี่ยมันก็ขึ้นชื่อว่าผิดได้ เพราะมันอาจจะไปคบกันในทางที่เสียหายหรือว่านำไปสู่ความเสื่อมได้ อย่างนี้นะเพราะนั้นก็มันถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดมันจะผิดก็ต่อเมื่อไปทำผิดเพราะนั้นให้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ไว้มันจะได้ไม่ไปสู่ความผิดพลาดได้
อาจารย์ครับผมมีคำถามครับ
ทางบ้าน
การที่คนเราใช้ชีวิตไปวันๆแบบวนลูปทำเรื่องเดิมๆไปแบบทุกวันอย่างเงี้ยครับแล้วอยากให้ชีวิตมันดีขึ้นนะครับเราควรเริ่มจากอะไรครับ
ขออีกทีได้ไหม
การที่คนเราใช้ชีวิต แบบ วันวันต่อวันนะครับแบบทำเรื่องเดิมๆวนลูปเดิมๆเป็นปีเป็นเดือนนะครับแล้วอยาก มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเราควรจะเริ่มจากอะไรครับ
ก็เริ่มจากการหยุดใช้ชีวิตแบบวันหนึ่งคืนหนึ่ง กลับมามีสติ แล้วก็ตั้งใจในการขวนขวายภาคเพียรในการเริ่มต้นในการมีระเบียบวินัยคนใช้ชีวิตแบบเช้าชามเย็นชาม ใช้ชีวิตไปวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่ได้เริ่มต้นหลักเกณฑ์อะไรพวกนี้เรียกว่าไม่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตไม่มีการวางแผนในชีวิตหน้าที่คือเริ่มต้นในการวางแผนในการใช้ชีวิตขยับตัวเองใหม่มีระเบียบวินัยเริ่มต้นใหม่ในปัจจุบันเริ่มเลยถ้าไม่เริ่มมันก็ไม่ได้เริ่มอยู่อย่างเงี้ยเริ่มวันนี้เลยอะไรก็ตามที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ก็เริ่ม ต้นเราคิดว่าทุกคนคิดได้อยู่แล้วแต่เวลาคิดแล้วอาจจะไม่ลงมือทำไงเมื่อไม่ลงมือทำความเจริญย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ การกระทำเป็นตัวสำคัญที่สุดแค่คิดเนี่ยมันยังไม่เกิดอะไรมันต้องคิดแล้วเอาความคิดนั้นมาลงมือทำทำแล้วไม่เป็นไปตามความคิดก็ปรับเปลี่ยนความคิดนั้นใหม่ให้ดีกว่าเดิมแล้วจนในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้ความคิดนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเจริญได้ในปัจจุบัน
อาจารย์ครับการเป็นผู้นำที่ดีควรมีวุฒิภาวะอะไรบ้างครับ
การเป็นผู้นำที่ดีเหรอ ผู้นำที่ดีควรมีอะไรนะ
มีวุฒิภาวะอะไรบ้างครับ
วุฒิภาวะคือทุกวุฒิภาวะเลยการเป็นผู้นำเนี่ยอย่างบริบทของพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างเช่นผู้นำที่ดีควรมีกุศลกรรมบท10เจ้านายทำหน้าที่ต่อลูกน้องหนึ่งในหน้าที่ของเจ้านายคือรู้จักแบ่งปันหน้าที่ของตน แบ่งปันหน้าที่ที่มีให้กับลูกน้องของตนเองเนี่ยจะต้องรู้จักความสามารถของลูกน้องของตัวเองให้ได้ว่าลูกน้องตัวเองเนี่ยมีความสามารถขนาดไหนเมื่อตัวเองมีความสามารถเท่านี้ก็ต้องรู้จักแบ่งปันงานให้ลูกน้องของตัวเองทำตามแค่นี้ ถ้าทำมากกว่านี้เนี่ยเขาอาจจะทำไม่ได้ก็ได้ ผู้นำที่ดีมาก่อนนอนทีหลัง ผู้นำที่ดีต้องมีพรหมวิหารสี่เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ต่อผู้ที่ต่ำกว่าเสมอ เมตตาคืออะไร มีความปรารถนาดีกับเขา กรุณาคืออะไร คอยช่วยเหลือผู้ใต้บังคับบัญชาตัวเองอยู่เสมอ มุทิตาคือคอยให้กำลังใจ อุเบกขาวางเฉยให้เป็น ดังนั้นเนี่ยคือวุฒิภาวะของการมี power ของความเป็นผู้นำ ผู้นำที่มีความเมตตาลูกน้องจะรักใคร่เอ็นดู ผู้นำที่มีแต่ความอาฆาตพยาบาทมาดร้าย ลูกน้องจะหนีห่าง ดังนั้นคำว่าวุฒิภาวะของผู้นำให้เอาคุณสมบัติที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ไปใช้เนาะโอเค น่าจะประมาณนี้เนาะเกินเวลาแล้ว เอาไว้โอกาสหน้า เพราะว่าอาจารย์ต้องไปบรรยายอีกที่หนึ่งต่อ มีที่ใหม่ต่อไป ก็ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนด้วยนะที่มีโอกาสในการฟังธรรมขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตัวเอง ตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมถึงที่สุดแล้วขอให้ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะสาธุ
สาธุ
เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูปกับเด็กภาพเดียวครับ แล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่อะถ่ายมีนายอำเภอมาด้วย
ค่ะเดี๋ยวในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นถ่ายภาพ
ก็จะเป็นผู้ใหญ่ถ่ายอย่างเดียวก็จะเคลียร์เด็ก
ที่ระลึกร่วมกันนะคะในลำดับแรกนะคะขอเรียน
เอาตามนี้นะครับอาจารย์เพราะเด็กก็น่าจะไม่ไหว
ใช่ไม่ไหว
เชิญท่านนายอำเภอสมพงษ์บุญกาสนิทนะคะนายอำเภอขามทะเลสอนะคะแล้วก็คณะผู้บริหารคณะครูนะคะแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทุกท่านนะคะเรียนเชิญค่ะ
ข้างล่างดิ
ขอเรียนเชิญด้านหน้าเวทีด้านล่างนะคะเรียนเชิญค่ะ
ไปก่อนพี่ สวัสดีทุกคนนะฮะ อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะทนหน่อยนะฮะ
ค่ะในลำดับต่อจากนี้นะคะเรียนเชิญคณะคุณครูนะคะในโรงเรียนเครือข่ายที่นำนักเรียนมาในวันนี้นะคะร่วมถ่ายภาพกับท่านอาจารย์เบียร์ร่วมกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนขามทะเลสอนะฮะ
ค่ะ